สวัสดีครับ วันนี้ผม Athen จะมาสอนวิธีเปิดปิด FM ของตัว G Zignal mini นะครับขั้นตอนแรกเปิดเครื่องก่อนเลย ถ้าเราอยากฟัง FM เราก็กด F ครับ ฟังก์ชัน จะมีสัญลักษณ์หน้าขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับไฟนะ อันนี้ปรับไฟก่อนนะ เพราะว่ามืดเนาะกด F จะมีเครื่องหมาย F ขึ้นตรงหน้าจอนะ กดเลขแปดครับ นี่ครับ ถ้าเราอยากสแกนหาช่องเราก็กด F แล้วก็ หน้าจอจะแสดงผลมาเป็น F นะครับ แล้วกดเลขสามก็คือ S C N สแกนนั่นเอง อ่าเดี๋ยวกดอีกรอบนึงครับ นี่ครับรอสักครู่เขาก็จะสแกนช่องให้ครับ หรือเราอยากเลื่อนก็ได้ครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้ครับ
Mess up, you don't mess up, that's too messed up. Uh, but we fell into each other's arms. Out of the storm. Something of reflection.
อ่ะนี่ครับสำหรับวิธีปิดก็คือกด F แล้วก็กดเลขแปดเช่นเดิมครับ หน้าจอก็จะมาอยู่ในโหมดปกติครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ